ทางนครพนมใช่ป่ะเออไปทางปราจีน แทนที่เราจะขึ้นสะพานไปอ่ะเออสะพานอ่ะ เขายังไม่ให้เราขึ้นนะเขาให้เราไปยูเทิร์นนู้นวิ่งทางวิ่งทางตรงไปแล้วก็ไปเราก็ไปยูเทิร์นไฟแดงแล้วก็ย้อนกลับมาน่ะ เราก็ถามว่าเสี่ยทำไมไม่ให้ขึ้นสะพานเลยก็บอก เขาบอก เออ <chuckles> ก็บอกเขาบอกไงก็บอกเดี๋ยวรอยลูกก็บอกรอยเดี๋ยวรอยลูกสาว ลูกสาวเขาโตโตก่อนรอลูกๆเขาโตก่อนนะฮะ เออ ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเองจะขึ้นสะพานยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ <chuckles> เขากลัวนะเขาขึ้นสะพานเขากลัว เนาะเออทีนี้พอเราไอเราก็เลยบอกว่า จะกลัวอะไรเออ มันอยู่ที่คนขับรถนี่เออเขาเกาะโอ้เขา เชื่อว่าพอขึ้นสะพานเขาเกาะแน่นนี่นะเขาเกาะเขาเกาะไอ้นี่ที่จับอะที่จับตรงหน้าประตูไอ้ตรงตรงประตูเขาเกาะแน่นเลยอะเออเขาเกาะนะคือเขาเก่งอะนะฮะแล้ว <chuckles> แล้วยังจะเราขับรถสวนกับอ่ารถพ่วงสิบล้ออะสิบล้อกลางสะพานอะ เออสิบล้อกลางสะพานเขามองใหญ่เลยนะเถ้าแก่เขามองใหญ่เลยเขากลัวเขาเขาคงคิดว่าอุ้ยจะมาทับกูเปล่าวะจะมาทับกูเปล่าวะอะไรประมาณนั้นแหละเออนั่นแหละ <chuckles> เราก็เลยเรามองดูมองดูนี่ยังขำเลย บอกจะกลัวอะไรขนาดนั้นเออแล้วก็บอกว่าจะกลัวอะไรขนาดนั้น <chuckles> เออไม่กลัวอะไรขนาดนั้นนะ <chuckles> เออกูก็กลัวสิก็บอกมันสูงก็บอกมันสูงอะก็บอกมันสูง เออก็บอกมันสูง โอ้ยจริงๆเลยเจียว <chuckles> นายช่างเจียมคงไปทำอะไรให้กับแกกลัวละ <chuckles> เออ <chuckles> นะฮะ นั่นแหละเขากลัวเขากลัวเถ้าแก่ผมก็กลัวจริงครับเขากลัวเขากลัวเขากลัวที่เขากลัวไม่ใช่อะไรหรอก ไม่รู้ว่าเขากลัวเขากลัวงั้นแหละเขากลัวงั้นแหละนะครับแต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะฮะ แต่เขากลัวนะครับในเรื่องส่วนนั้นนะครับ <coughs> โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วเหรอมืดแล้วอะ มืดฝนอ่าขนาดเถ้าแก่อายุน้อยกว่าคุณอีกใช่ใช่เขายังกลัวเลยคิดดูดิพี่ แล้วแล้วแล้วเออแล้วแล้วหลายเที่ยวนะหลายเที่ยวน้องน้องก็แกล้งอ่ะนะฮะ น้องก็แกล้ง อ่าคือน้องแกล้งน้อง พอถึงช่วงโค้งว่าขึ้นสะพานอ่ะขึ้นสะพานน้องแกล้งใช่ป่ะ ลง น้องก็เหยียบเลยพอเหยียบพอเหยียบปั๊บน้องก็ตีโค้งก็ตีโค้งขึ้นสะพานเพราะสะพานมันโค้งไงตีโค้งกันอ่ะโอ้ยจับโอ้โหเหงื่อเหงื่อแตกพลั่กอ่ะเออเขาเก่งใหญ่เลย <chuckles> เก่งเยี่ยวแตกอ่ะ น้องแกล้ง กลัวกลัวความสูงนี่เองใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตาอ่าอ่า <laughs> ติ๊กจังทำกินสวัสดีครับสวัสดีครับนะ มาชมด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาชมทีก็มืดแล้วนะมืดเนี่ยมืดแล้วเนี่ย <laughs> นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเพียงใจสวัสดีครับจากคุณตักจังนะฮะน้องตักจังสวัสดีครับจะเป็นเพียงใจจ้านะ นะ ขนาดวันนี้เขายังกลัวเนี่ยวันนี้โอ้วันนี้พาขึ้นไปก็ยังกอดแน่นเลยแต่เขาไปแต่เขาก็ให้ขึ้นนั่นแหละเพราะว่าอะไรป่ะพอน้องไปแย้งเขาบอกว่า จะไปย้อนทำไมล่ะเออจะไปย้อนทำไมมันต้องแหม ผมคนขับเราเสียไว้ใจได้แล้วก็บอกไปอย่างนี้แหละเออไปกลัวอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเขากลัวเขากลัวเขากลัวนะฮะ <laughs> ไปแกล้งเขาแล้วเสียใจใช่ <laughs> ก็น้องไปแกล้งเขาไงก็เลยกลัวไม่ใหญ่เลย <laughs> นะครับเขาแกล้งเขาเนาะเออ มันได้เราก็แหมเราก็ต้องความปลอดภัยของเรานั่นแหละความปลอดภัยมาก่อนอยู่แล้วเออ เราไม่ได้แกล้งเขาซีซัวหรอก ขอบคุณอาจารย์ก่อนก่อนจ้าขอบคุณมากครับ อืม เอาเห็นยัง เห็นความสว่างปะ อ๋อมันต้องไปแตะหน้าจอนี่ขอตัวจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณพี่บัตรไทยจ้า มันต้องแตะหน้าจอใช่ปะ แต่ตอนนี้สว่างไหมสว่างไหมสว่างไหม เพราะเมื่อกี้ยังมืดอยู่แต่ตอนนี้สว่างไหมเนี่ย สวัสดีครับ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 อ่าคุณตุ้ยสวัสดีจ้าขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากครับข้าวสวยมากค่ะอ้าวเห็นข้าวสวยซะแล้ว สว่างแล้วเหรอ เออ สว่าง อ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้น้องไม่ได้เมื่อกี้น้องไม่ได้นี่